สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอคุณครูกวางนะคะ หรือว่าคุณครูอรชรสุวรรณรัตน์นะคะลูก วันนี้เราหยิบวิชาภาษาไทยมาเรียนนะคะอ่าเราเปิดไปพร้อมกันค่ะลูก หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ สี่กับหนึ่งนะคะลูก อ่า อ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะ อ่านออกเสียงนะคะ อ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐานตามรอยประ อ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐานตามรอยประ หมวดสิ่งของเครื่องใช้นะคะลูก อ่าดูภาพ ภาพที่หนึ่ง เป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้อง เป็นจาน อ่า เรามาสะกดพร้อมกันนะคะลูก จอ อา นอ จาน อ่า เราก็เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมานะคะ ลูกลากเส้นให้ตรงโค้งไปนะคะ เป็นจอจานนะคะ วันนี้คุณครูจะไม่เขียนให้นักเรียนดูนะ นักเรียนต้องเขียนเองนะคะลูก อ่าสะกดพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งจอ อา นอ จานนะคะ อ่า มีสามบรรทัดหนึ่งสองสามนะคะคำว่าจานเห็นไหมลูก ต่อไปภาพที่สองนักเรียนดู อ่า ถูกต้องแล้ว ภาพช้อนนั่นเอง อ่าเราสะกดพร้อมกัน ชอ อนอ ชอน ไม่โท ช้อนนะคะ เหมือนเดิมอีกเขาให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประใช่ไหมลูก ม้วนหัวให้กลมลากเส้นตรงลงมาตามเส้นเลยนะคะ อ่า เราเขียนเหมือนกันเหมือนเดิมอีกสามบรรทัดเห็นไหมคะ อ่า ภาพสุดท้ายนักเรียนดู เป็นส้อมถูกต้องแล้ว อ่า เราสะกดพร้อมกัน สอ อม สมไม่โท ส้อมนะคะ เป็นช้อนส้อมนะคะ อ่า ภาพหนึ่งจาน ช้อน แล้วก็ส้อมนะคะลูก อ่า เราเขียนสามคำนี้นะคะ อ่า เราเขียนสามคำนะคะลูก ตามรอยเส้นประ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มนะคะลูก อ่า สวัสดีค่ะเด็กๆ